นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องความซื่อสัตย์และการต่อต้านการทุจริต ไหนใครรู้บ้างว่าการต่อต้านการทุจริตคืออะไรคะ
คือการโกงค่ะ
ใช่ค่ะ การทุจริตนะคะก็คือการโกงหรือความไม่ซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ อย่างเช่น การโกงข้อสอบ การโกงเงินอ่ะวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ช่วยกันคิดว่าการต่อต้านการทุจริต นักเรียนจะทำอย่างไรนะคะช่วยกันคิดเลยค่ะ
วันนี้ครูจะให้สอบ10 คะแนน เอาไหมฉันมีข้อสอบล่วงหน้านะ
จริงเหรอได้มายังไง
พี่ชายฉันเอามาให้
แบบนี้มันไม่ดีนะ เราควรสอบด้วยความสามารถของเราเอง
อย่าพูดมากเลยนะ จะเอาไม่เอา
เอ เอาข้อสอบมาจากไหน
เธอก็รู้แล้วไง จะเอาไม่เอา
ไม่เอาจะทำด้วยตัวเอง
บีหนูทำข้อสอบเป็นยังไงบ้างคะ
ทำได้ค่ะครู แต่หนูมีเรื่องอยากบอกครูค่ะ
มีอะไรเหรอคะ
หนูเห็นน้องเอเอาข้อสอบล่วงหน้ามาทำค่ะ
ขอบใจมากนะบี เดี๋ยวครูจะจัดการเรื่องนี้เองค่ะ เอครูได้รับรายงานมาว่า เธอเอาข้อสอบล่วงหน้ามาทำจริงไหมคะ
ค่ะครูหนูขอโทษ
การทุจริตคือการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ครูหวังว่าเธอจะไม่ทำอีกนะคะ
ค่ะครูหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ดีมากค่ะ
ขอบใจนะบีที่เตือนฉัน ฉันจะไม่ทำผิดแบบนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก เราเป็นเพื่อนกัน ฉันอยากให้เธอทำสิ่งที่ถูกต้อง
นักเรียนคะมีใครรู้บ้างว่าการให้สินบนคืออะไร
คือการให้ของขวัญเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการใช่ไหมคะครู
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเอ การให้สินบนนะคะก็คือการให้สิ่งของเพื่อให้เราได้เปรียบหรือได้ประโยชน์ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นการให้ขนมคุณครูเพื่อที่จะให้คะแนนหนูเพิ่มหน่อยนะคะ แบบนี้คือเป็นการให้สินบนนะคะ
แบบนี้ก็เหมือนกับตอนที่เอพยายามให้ขนมครูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบีการทำแบบนั้นคือการทำที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ถ้าเราจะทำอย่างนั้นนะคะ เราทำสิ่งที่ถูกต้องดีกว่านะคะ โดยการไม่ให้สินบนกับเขานะคะ
งั้นถ้าหนูเอาผลไม้ให้ครูครูจะให้คะแนนพิเศษหนูใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะซีการให้ผลไม้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงถึงความมีน้ำใจนะคะ แต่ว่าคุณครูนะคะก็จะไม่ให้คะแนนนักเรียนเพิ่ม คะแนนพิเศษใดๆคุณครูจะไม่ให้เพิ่ม เพราะว่ามันจะไม่ยุติธรรมกับเพื่อนๆของเรานะคะ